สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลาจัดโครงการเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์จังหวัดยะลาพบปะเยี่ยมเยียนพระภิกษุสามเณรณวัดคอกช้างอำเภอทานโตจังหวัดยะลา โครงการเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์จังหวัดยะลาร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา พบปะเยี่ยมเยียนพระภิกษุสามเณรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สี่ ณ วัดคอกช้าง อำเภอทานโต จังหวัดยะลา โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพวชิระนาย เจ้าอาวาสวัดเวฬุวันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระมหากรกฎเขมปัญโย รองเจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดคอกช้าง พระมหาสุริยันเขมจารี รักษาการเจ้าคณะอำเภอทานโต นางสาวอมรสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลาเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ มีการตรวจสุขภาพพร้อมถวายความรู้แนะนำในการรักษาพระภิกษุสามเณร โดยศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา และกิจกรรมพบปะเยี่ยมเยียนพระภิกษุสามเณรของเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ การบรรยายจากคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลาและการแสดงความคิดเห็นเสนอแนะปัญหาพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรในอำเภอเมืองยะลาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก